ใครฆ่าแม่ แม่ของดาวผิดอะไร ใครมันโหดร้ายมาฆ่าแม่
ใครฆ่าแม่ แม่ตายโหงแล้ว ผมไม่นึกเลยว่าแม่มาตาย ยายไปดียาย ถึงแม่ผมจะไม่เคยรู้จักเธอ ถึงแม่เธอจะไม่เคยรู้จักผม สรุปแล้วเราสองคน จะอ้อนผมกันนี่ แต่ผมจะร้องไห้กับตนในฐานะที่ไม่รู้ใคร ไปดียาย ก็ให้ดวงวิญญาณ คือจูตะวันจันลอย ลอยพ้นเอฟ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ อนิจจังวัฏสังขารา ลาภยศสัตตายอมมีเรรวน การเมืองยอมมีที่สวนรวมหัวเรรวนแลกตาประชาชน หลวงพ่อแกเบื่อไทย สร้างหลุนสุดไตหลุนแก่ดาบนแล้ว ถ้าใจครั้งมีทิฏฐิพ้น คือต้องเตตูตีละคนพระเจ้าตากทะเลใจ ตายแล้ว ไม่นึกว่าจะมาตาย ดังแค่กำลังใจ อย่าร้องแม่ชีวิตคนเรา กินได้มากเลย
กาลาซาลอย ใครตายหน่อย ใครตายหน่อยเลย
มันมาไม่เร่งมาแล้วปริติง จริง ยายตายแล้วสิ ยายน้อยมันจะดูแกเจอไร เห็นมึงร้องออกแกตายร้องดิ ร้องไห้ ในท่าหนาเดี๋ยวรอยเลือกครบ ไม่ได้ใจเคยคือเลือกมากได้กากกู อีดก็ยังปบกู
แม่จ๋า แม่จากดาวไปแล้ว แล้วดาวจะอยู่กับใคร ไม่มีใครที่จะรักลูกได้เท่ากับแม่อีกแล้ว แม่จ๋า
ดาวเรือง เธอลุกขึ้นเถอะจ้ะ ลุกขึ้นเถอะนะคนดี เธอจะร้องห่มร้องไห้น้ำตาท่วมโลกนี้ แม่เธอก็ไม่ฟื้นคืนชีพหรอก
แล้วจะให้ดาวทำยังไง ดาวจะอยู่กับใคร
เธออย่าคิดอะไรมากนะ พี่เองจะบอกเธอว่าพี่นี่คือองค์ชายกฤษดา ราชโอรสแห่งมหานครนพรัตนราชธานี พี่จะขออุปการคุณเธอ เลี้ยงดูเธอในฐานะคนรัก พาเธอกลับไปสู่นคร เด็จพ่อเด็จแม่คงจะปลื้มใจ ถึงจะเป็นสาวบ้านนอกแต่จิตใจโอบอ้อมอารี สมแล้วเป็นเบญจกัลยาณี ผู้หญิงที่งามนอกงามในใจกายนะ
คุณจะพาฉันไปไหน
ไปอยู่ที่มหาราชวังนะ ลาแม่ กราบศพแม่แล้วลา ฉันจะพาเธอไป
แม่จ๋า ดาวลาก่อนนะแม่ ดาวไม่รู้จะอยู่ที่นี่กับใคร ดาวจะนำพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถ คนที่มีพระคุณที่แม่เคยสั่งนักนะ ว่าอย่าทอดทิ้งเขา ไปอยู่กับดาวที่มหานคร ชาติหน้ามีจริงจะมาเป็นลูกของแม่จ้ะแม่ ลูกลาก่อน
ยาย อย่าอยากยายแต่น้องเอาลูกก็แล้ว อยากแม่นะ แม่ แม่ยายนะ ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ใช่เป็นแม่ผม ผมจะขอปฏิญาณตนต่อหน้าเรือนร่างที่ไร้วิญญาณของแม่นะ ผมจะดูแลลูกของแม่ เฮ้ย ใจใต้ที่ ไม่น่ะ นั่งยกมือปิดนี่ อ๋อ กูว่าใจเว้ยเว้ย ตกใจว่าผีหลอกกู อ๋อ บ้าจริง ไม่รู้ไปยกมันน้อย ไม่เห็นที่ทำพรือกัน ทำตกใจไปกู นึกว่าปืนกันเลย ผมจะดูแลลูกสาวของแม่ยิ่งชีวิต จะปกป้องเธอยิ่งชีวิต จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอได้ ทั้งร่างกายและจิตใจ ผมลาก่อนนะแม่นะ สงบสุขเถอะแม่ พี่หนูนุ้ยจัดการเผาศพแม่ด้วย เพราะว่ากว้างแล้วแต่ ถ้าเผาก็เรียกว่าราชทานเพลิง ราชทานเพลิงจอบใช่ ถ้ากว้างก็ราชทานเพลิงจอบเอาเถอะ ฝังศพแม่นะ แล้วก็ตามผมไปมหานคร แจ้งความด้วยจัดการอา เศรษฐีวีรพลพร้อมด้วย คนก็มันทั้งหมดทำความชั่ว นะผมจะตามดาวเรืองไปพาดาวเรืองกลับสู่มหานครพี่นุ้ยพี่เท่งจัดการปัญหาด้วย
ตายเร็วเลยเว้ยแม่ ดมอย่างอุ่นๆเลย ไปดีใหญ่ป่าไปกว้างมา เป้าว่า เป้าตรงเนี้ย ไม่ต้องป่าไปบิน เป้าเนี้ย แกเป้าตอนนู้นเดี๋ยวจะ อย่าเป้าลำไปติดกุดเจ้าวัดเว้ย เรียบร้อย ทีนี้ไปที่ไปพวกเราไปแจ้งความโรงพักไปมา เฮ้ย โรงพักตรงนี้เงียบเงียบ ไฮ เมื่อกี้ก็มาแจ้งจับวีรพลไปแล้ว เราจัดการจับคนใหญ่เลยเจ้านี้
เจระเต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 
ใครอ่ะ
ไอ้ยะ ผู้หมวดผู้จ่า สารวัตรร้อยเวรร้อยเอกปันโต
เอาจากตำแหน่งพอนะ
นี่เป็นตำแหน่งร้อยครับ
หมวด
โอ้หมวด
ครับ
ไปสอบที่ไหนได้เป็นหมวด
ไม่ได้สอบอะไรเป็นหมวดเฉยๆเป็นหมวดวันที่กินนมจีนหนอบัวบอก
น้องปักแหวน
อย่างเงี้ย
ใส่ตรงเป็นหมวด
ไม่หมวดเกี้ยวก็ไปเปลือ มันเกะกะหน้าร้านมันพันลิ้นน่ะ
โอ้ ผลปอหมวดบอก
ทำไม มีเรื่องอะไรมาแจ้งความ
ลูกสาวผมตกคมเองครับ
ข่มขืน
อย่าเตี้ยงแต่ผมเห็นมันเองก่อนแล้วคม กระทำจำรุด
ลูกสาวโดนข่มขืนเนี่ยครับ เวลาฟาดอย
ตี11นากาตาย
ที่11นาฬิกาตาย ที่11นาฬิกาตาย วันอะไร
วันอาทิตย์รุ่งขึ้นวันการนั้น
วันไร
วันจันทร์เลย
อ้าว ยายควรดี ไหนอะลูกสาวเธอถูกข่มขืนครับไปเบิกตัวรากมา
ไม่ใช่รากกับจูด
จูดกับรากเหมือนกันแหละไป
ลูกสาวมานี่ลงมา น้องสันโตษ สันโตษลูกปอ สันโตษมานี่ลูกสันโตษ ใครข่มขืนมันลง มันเมาไหม ชื่ออะไรไม่รู้นี่ลูกเธอกับลูกพ่อมาลูกแต่ลูกเจ้าเลยครับ ชื่ออะไร
ชื่อตันโต๊ดค่ะ
นามสกุล
โปดการค่ะ
ฉันโตดโปดกาด
ค่ะ
แจ้งความเรื่องอะไร
เรื่องข่มขืนค่ะ
ข่มขืนตรงไหน
แต่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ไม่บอกก็เลยก็ดูนะ เป็นไงบ้างตอนที่โดนขืน
หนุกค่ะ
ให้มาแจ้งตำรวจไร กวนกลั่น เล่าเหตุการณ์ตอนที่โดนข่มขืน
คือตอนนั้นนะคะ หนูเนี่ย คือหนู
เล่าดิ โลกูก็มากลั่นกัน ว่าไงตอนที่โดนข่มขืนเวลาตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นหนูจะเดินไปเที่ยวค่ะ หนูจะไปตลาด แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ10 กว่าคนได้ มันวิ่งไล่หนูมาค่ะ บังเอิญว่าข้างทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นป่าละเมาะด้านขวาเนี่ยเป็นตลาดคนเยอะๆหนูก็เลยวิ่งเข้าไปแอบ
มาแอบในตลาด
ไปแอบในป่าค่ะ พอหนูไปถึงในป่าแล้วไอ้พวกวัยรุ่นมันเดินตามหนูมานะคะพอมันตามหนูมาแล้วก็ หนูโกรธมันมากค่ะหนูตะโกนด่ามันเลย
หนูด่ามันว่าไง
หนูด่ามันว่าเรียงหน้าเข้ามา แล้วมันก็กรูเข้ามามัดหนูค่ะ พอมันมัดหนูมันแก้ผ้าหนูถอดเสื้อหนู
วายวายวาย
ไหนกับนุกกัน
ทีนี้เนี่ย
แล้วมันมัดหนูค่ะ มันมัดหนูจริงๆข้างใน คือมันจับขาหนูไว้ จับขาหนูสองข้างหนูดิ้นดิ้นจนขาหลุด
พอขาหลุดแล้วถีบมันเลย
ไม่หนูเอามาเกี่ยวเอวมันไว้ค่ะ มันทำหนูทารุณนะคะ มันช่วยกันมัดเท้ามัดมือค่ะมันมัดมือหนูหนูกัดมือมัน จนว่ามือหนูหลุดออกจากมือมัน หนูเอามือปลายไปเจอต้นไม้อันเท่าขาได้
เจอต้นไม้ควานต้นไม้ได้แล้วก็ควาดไปบนหัวมันเลย
เอามารองหัวหนุนค่ะ
มึงอย่าให้เจ๊รูปก็ดีดี อย่าให้เจ๊รูปก็ดีดีมันได้ประมาณเด้อ
ช่วยหน่อยนะคะตำรวจค่ะ ช่วยหน่อยนะคะจับโจรให้ได้เลยบอกเขาด้วยว่า
ว่าไง
ไว้มาทำเหมือนครั้งก่อน
เออไปมาสองคนนายก็ได้มา
ได้ลูกเอ้ยนายกูเดี๋ยวนี้
เออ